เห็นว่าจะย้อนอยู่นะแต่ไม่รู้ยังไม่ได้
วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวนะครับ วัดซับพงโพดที่ ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาเดี๋ยวจะพาขึ้นเขาไปชมพระใหญ่ไปกราบพระใหญ่นะครับ นี่คือทางขึ้นเขา จะพาเพื่อนๆมาเที่ยววัดนู่นต้นไม้ใหญ่ๆ เดินไป อันนี้สายไฟ เป็นวัดที่ร่มรื่นนะครับวัดป่า เขาซับพงโพด จะมาเที่ยวชมได้หลายที่ นะครับ นานๆได้มาเที่ยววัดทีหนึ่งก็รู้สึกว่า ได้มาเห็น ตรงนี้เป็นสระน้ำเป็นสระน้ำต้นไม้ร่มรื่นดีนะครับ ปกติแล้วตรงนี้จะเป็นน้ำตก เป็นที่ร่มรื่นนะครับตอนนี้ท่านไม่ได้ปล่อยน้ำตกลงมา เพราะว่าอยู่ในช่วงหน้าฝน ก็ตามมาชมได้เลยนะครับ เป็นเขาที่ร่มรื่นมาก มาดูพื้นป่าแล้วก็มาเห็นสิ่งงามๆหลายๆอย่าง ที่วัด ท่านพระอาจารย์ ประเทือง นี่ทางขึ้นเขานะครับขึ้นง่าย ทางขึ้นเขาขึ้นง่าย ขึ้นได้สะดวกสบายห้องน้ำห้องท่าก็เพียบพร้อม ขึ้นทางไหนล่ะบ้าง นะครับก็จะมี ต้นไม้ร่มรื่น ต้นไม้ร่มรื่นนะครับ ความร่มรื่น มาดูธรรมชาติมาดูต้นไม้มาดูเขามาดูวัดนี่ตรงนี้มีพุทธรูปด้วยนะครับผม ชมไปเรื่อยๆนะครับเดินทางมาด้วยกัน วันไหน เรา อยากจะมาพักผ่อนเดินทางมาที่อำเภอเสิงสางนะครับ ได้มาสักการะพระพุทธรูป เป็นพระ แกะสลัก หินแกะสลักนี่ก็เป็นป่าไผ่ นะครับนี่เป็นป่าไผ่มาดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้พาเดินขึ้นไปนะครับ ก็จะได้มา ได้ออกกำลังกายด้วยเนาะเพราะว่าการขึ้นเขานี่ต้องใช้พลังขาเยอะแยะเลย ต้นไผ่ครับ ป่าไผ่ สมัย พระพุทธเจ้าเรานี่ก็ยังทรงพระชนม์ อยู่เลย ป่าไผ่นี่ก็ถือว่าเป็นสวนเวรุวันที่พระเจ้าพิมพิสาร ได้สร้างถวายนะครับ จำลองมา นี่คือทางขึ้นเขานะครับที่เป็นที่กราบ พระพุทธรูปนะครับ เดินตามมาเลยครับผม มาเรื่อยๆ ที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทางขึ้นเขานะครับ นี่คือ ทางขึ้นไปไหว้พระพุทธรูปที่เขา วัดเขาซับพงโพนะครับก็จะเป็นทาง ชันสักหน่อยหนึ่ง เป็นทางขึ้นเขานะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ เท่าที่เดินมานี่ก็ถือว่า ได้มาชมธรรมชาติด้วยเนาะได้มาเที่ยวด้วยเที่ยวป่าไม้ขุนเขาต่างๆนะครับ เดินมานี่ก็ต้องพกน้ำมาด้วยนะน้ำดื่มนี่สำคัญเพราะว่า ความสูงนี่ก็ถือว่าพอสมควรนะครับได้มาดูได้มา ถือว่าได้มาพักผ่อนด้วยนะครับ ทางขึ้นก็จะเป็น หินเล็กๆน้อยๆ นะครับเดินกันไป ดูวิวดูทิวทัศน์ไปด้วย และอย่าลืมสำคัญคือน้ำดื่ม ถ้าใจดีทานยากันยุงมาด้วย เพราะว่าเป็นป่าไม้เป็นเขา นะครับก็จะมียุง เยอะเหมือนกันนะครับผม ได้มาชมได้มาเห็นแล้วก็ ถือว่าเราได้ ใช้ความตั้งใจเนาะใช้ความตั้งใจ ความตั้งใจจะได้ขึ้นมาบนที่ตรงนี้ นะครับเป็นความตั้งใจของเรา จะได้เห็นมุมได้หลายมุมนะครับ โอ้โหกัดไม่ปล่อย อันนี้ทางขึ้น นี่ เป็นบันไดขึ้นไป หอบเลย นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมนะครับ นะครับเดินกันมาเรื่อยๆนะครับเดินมาชู ดูวิวดูอะไรกันนะครับ นี่ทางขึ้นก็เดินไปเรื่อยๆได้เห็นได้อะไรกัน ชมวิวด้วยโอ้โขดหินเยอะ ไม่ได้มองทางเลย เออเหนื่อยเหมือนกันเดินแค่นี้ก็หอบละ ดู โอ้ย ไม่เคยออกกำลังกายนะมาเดินเหนื่อย นี่ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นอีกทางหนึ่งเป็นจุดพักเหนื่อยนะครับ จุดพักเหนื่อย เป็นทางแยกด้วย ให้ดูนะครับเพื่อนๆ ไปพร้อมกันเลยนะครับ เป็นพระพุทธมุนี นี่พระพุทธมุนี นะครับพุทธมุนี อันซีน อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมานี่นะครับ มาเที่ยวชมกันได้ บันไดขึ้น เดี๋ยวเดินไปชมกันเรื่อยๆนะครับ เอา let's go ไปเดินไปดู โอ้ย นู่นก็จะมีกุฏิพระอยู่ด้วย เป็นกุฏิพระนะครับ ความสูงก็ประมาณนี้ นี่หันให้ดู ดูวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปเลยครับมาดูมาชมกัน มาชมกันเลยนะครับ เดินมาด้วย บันไดทั้งที่ก็ให้นับบันไดด้วยก็ดี ไม่รู้มีกี่ขั้นนะไม่ได้นับ ต้อง นับไม่ไหว เหนื่อยด้วย นะครับ ก็จะมี กุฏิพระสงฆ์อยู่เป็นหย่อมๆท่านก็จะได้มาปลีกวิเวก ข้อสำคัญในการมาเที่ยววัดเนี่ยต้อง สำรวมจิตสักเล็กน้อยสำรวมใจ สักเล็กน้อยสำรวมวาจาสักเล็กน้อยไม่ นะครับไม่โวกเวกโวยวายไม่ใช้เสียงดังมากนัก เป็น รู้สึกเหนื่อยแล้ว เดิน หอบเลย การที่เราได้ มาเที่ยว วัดเที่ยววานี่ก็ ถือว่า ได้มาพักผ่อนด้วยได้ มาออกกำลังกายด้วยอู้สูงชันมาก นะครับผม นี่ขาลาแล้วเนี่ย รอบๆก็จะเป็น ป่าไม้ โอ้ย เขามาเก็บเห็ดไหมแล้วเนี่ย โอ้เหนื่อยแล้วเนี่ย นะครับโอ้ย ให้เพื่อนๆดู บริเวณโดยรอบ เดินต่อ โอ้ย นะโมพุทธายะ โอ้ย ขึ้นไหวไหมเนี่ยนะ ตัวใส่ต้องพักก่อนแล้วมั้ง ข้างบนเนี่ย สูงมากเลย หายใจไม่ทัน โอ้ย พระพุทธมุนี ได้เฮ็ดไหม โอ้ย โอ้ยเหนื่อย มีต้นงิ้วน้ำด้วย มีต้นน้ำ ไหนเห็ด
ไม่ได้เลย
นี่
เขาบอกว่าไม่ออก
เนี่ย
เขาโกหกกัน
เขาเขาหายังไงเห็ด ดีพอพอหายใจ
แถวบ้านด่านเนี่ยมันออก
นี่ เดี๋ยวขึ้นไปดูพระก่อน โอ้มีเชือกให้เกาะด้วย อันนี้ถือว่าใกล้จะถึงแล้วนะครับเนี่ย อย่าลืมพกน้ำแล้วก็ ทายากันยุงมาด้วยเด้อ ปีนกันขึ้นไป ปีนขึ้นไป ให้ได้ ไหนๆแล้วก็มาแล้ว โอ้ย โอ้โหถ้าเกิดใคร แข้งขาไม่ดีเนอะแนะนำเด้อ ไม่ต้องมาก็ได้ นะครับ นี่ขนาด ให้เพื่อนๆได้เห็น มุมข้างล่าง นะครับ โอ้ย หายใจไม่ทัน อ๋อครับ อีกนิดนึง ต้อง ดึงเชือกด้วย ต้องประคองเชือกด้วยเด้อ โอ้ยุงยุง มียุงด้วยนะครับ เมื่อกี้ก็เจอชาวบ้านมาหาเห็ดด้วย แต่ว่าท่านก็ยังไม่ค่อยได้ เห็ดไม่ค่อยออก ถึงยัง อีกนิดนึง มีมะไฟด้วยเหรอ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ หน้าผา นะโมพุทธายะ เฮ้ยเห็ดอะไรเนี่ย เห็ดเบื่อปะ นี่ มาถึงแล้ว โอ้ย เดี๋ยวขอเก็บภาพนิ่งก่อน นะครับก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ที่ พระพุทธรูปแกะสลัก หิน เชิงหน้าผานะครับให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับ นี่คือนะครับพระพุทธรูปแกะสลัก ทิวทัศน์บริเวณโดยรอบนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็น การแกะสลัก พระพักตร์นี่จะ เต็มเปี่ยมไปด้วยพระเมตตา นี่อีกองค์หนึ่งนะครับ แล้วก็ที่ด้านนี้จะมีอีกองค์หนึ่ง ที่ ท่านได้แกะเอาไว้ หน้าผาเป็นหน้าผา แล้วก็บริเวณโดยรอบ เป็นคล้ายๆเชิงเขาหน้าเขา วันไหนว่างๆก็เชิญชวนนะครับมา น้อมสักการะกันได้อย่าลืมพก ยากันยุงมาด้วย เพราะว่าเป็น บริเวณพื้นป่าเนาะ นี่มันเป็นพระสีหไสยาสน์นะครับปางสีหไสยาสน์ เป็นปางสีหไสยาสน์นะครับผม มุมโดยรอบ พระพุทธพระ พระอะไรเนี่ย บวรพระบวรเชษฐ์โลก มุนี อ่านไม่ออก พระ นรเชษฐ์นระน่าจะเป็นนระนรเชษฐ์ ไตร มุนี นรเชษฐ์นรเชษฐ์ไตรมุนีนะ เป็นพระ ปาง สีหไสยาสน์ นะครับวันนี้ก็ได้มาเดิน ขึ้นมาที่เขาของวัด ซับพงโพด ได้มา เที่ยวมาชม มาน้อมสักการะแด่ พระนรเชษฐ์ไตร มุนีนะครับอาจจะอ่านผิดอ่านถูกนี่ก็ถือว่านักปราชญ์จะได้ชี้แนะ ได้เห็น พระพุทธรูปที่แกะสลักหินนะครับเชิงหน้าผาเป็น ปางสีหไสยาสน์ นี่ก็คือที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมานะครับ เรียนเชิญ ท่าน ได้มาชมได้มากับสักการะกันเดินทางมาจากที่ อำเภอเสิงสางนะครับจากตัวอำเภอเสิงสางเข้ามาที่ ถนนเสิงสางโนนสมบูรณ์นะครับ ทางเข้าของวัดนี่ก็จะเป็น องค์การนะครับอาคารสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบล โนนสมบูรณ์นะครับหรือว่าอบตโนนสมบูรณ์ ขวามือก็แวะเข้ามาเลยครับทางทางจะมีไร่มันของชาวไร่ มาเรื่อยประมาณสักประมาณ หนึ่งกิโลสองกิโลก็จะถึงหน้าวัด ครับมองเข้ามาด้านหน้านี่ก็จะเห็นสิ่งก่อสร้างหลายๆอย่างเป็นถาวรวัตถุ ที่หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านได้สร้างเอาไว้ ก็มาเที่ยวมาชมกันได้นะครับมา หาโอกาสเที่ยว แล้วก็ แนะนำก็คือเรื่องของยุง แล้วก็น้ำ น้ำดื่มนี่สำคัญเพราะว่าข้างบนนี่สูงนะครับน้ำดื่มนี่สำคัญต้องเตรียมมาด้วย เราได้มาเที่ยวแล้วก็จะได้เห็น สิ่งที่ พระคุณท่านได้สร้างเอาไว้ ให้กับ พระพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่ เป็นเครื่องระลึกนะเป็นเครื่องระลึกนึกถึง ของ พุทธบารมีเนาะ ทั้งเก้าพุทธคุณทั้งเก้า ไม่ว่าจะเป็น อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังนะครับ เป็นพระอรหันต์ก็ดีนะ พุทธคุณทั้งเก้านะครับที่เราได้เคยสวดกันมาอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาก็ อธิษฐานจิตนะครับอธิษฐานจิต แล้วแต่เราจะปรารถนานะครับผม ชมเสร็จแล้วก็จะกลับแล้วทีนี้ ขาลงไม่เท่าไหร่ ขาลงไม่เท่าไหร่ นะครับ ขึ้นแล้วก็ต้องลง แต่ว่าก็เวียนหน้าเหมือนกันเลย ก็มาชม วัด มาชมพระพุทธรูปนะครับที่ แกะสลักบน หิน นะ เป็นหน้าผาหน้าผาหน้าผาหินพระผาหินเนาะ เสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับ เดินก็ต้องค่อยๆลง เดินลงเพราะว่าใช้ความระมัดระวัง เพราะว่าทางมันชันนะครับถ้าเรา ไม่ระวังดีหัวขมำได้นะครับ ยิ่งถ้า กำลังขาไม่ดีนี่โอ้โหรู้สึกว่า เหนื่อยเลยนะ เหนื่อยเลย